เห็นวันนี้มากินหยังครูต้อม
เออกันไก่กันไก่
กันไก่บ่
เออภาษาโคราชว่าอึบไก่
อึบไก่ใช่ไหม
เห็นชัดบ่
เห็นพี่น้องเด้อมากินนำกันเด้อพี่น้อง
เออ ไก่บ้านไก่บ้านไก่บ้าน
เป็นไก่บ้านครับมากิน
อืม
ขั่วกลิ้งไก่พี่น้อง
เหม็นปลาแดกจักหน่อยบ่เหม็นปลาแดกจักหน่อยบ่
แซ่บๆพี่น้องแซ่บๆแซ่บๆนำกันเด้อครับเด้อ
แซ่บ เอาลง TikTok
TikTok ลงบ่ได้ลง YouTube เนี่ยมาเด้อพี่น้องเด้อมากิน ขั่วกลิ้งไก่พี่น้องแซ่บๆพุ่นละเอามาจากไกลพุ่นละ
ทงหน้าทงหน้าจับ
จากทุ่งนา
ไก่ทงข้างหน้า
ทุ่งไร่ทุ่งนาพุ่นล่ะเด้อพี่น้องเด้อเข้ามาแล้วฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกด Subscribe นำเด้อครับเด้อ
ไก่ธรรมชาติ
มาจากธรรมชาตินะครับเป็นไก่บ้านโดยตรงนะครับพี่น้อง เข้ามาแล้วมาเบิ่งฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกด Subscribe เด้อพี่น้อง อย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยนะครับ นี่ครับนี่ครับพี่น้องสุผู้สุคนนะครับเด้อ เข้ามาแล้วคลิป